รอเลยพระเอกคนนี้เตรียมคัมเบ็คละครช่องเจ็ดในรอบหลายปี มีผลงานละครออกมาให้ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มปรัชญ์ ปรมิณ ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระและทำธุรกิจส่วนตัว มีผลงานทั้งการแสดงละครและภาพยนตร์ และในตอนนี้หนุ่มปรัชญ์กำลังมีละครกับช่องแปดในเรื่องมงกุฎกรรม ซึ่งรับบทเป็นกล้า และล่าสุด ห้า สิงหาคมมีรายงานออกมาว่าหนุ่มปรัชญ์กำลังจะมีผลงานกับทางช่องเจ็ดอีกครั้ง เป็นการกลับมาบ้านหลังเดิมในรอบหลายปี และสำหรับละครเรื่องนี้คือเรื่องหงส์ในกงกา แฟนๆก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ หากมีความคืบหน้าจะมาอัปเดตให้ทราบกันนะคะ